อืม มาแล้ว
เมื่อห้องน้ำอยู่ไสเราอยู่เถียงเหรอ
เราไปนั่นเราไปหาแคมหาคาพ่อกลับเลยแล้ว
ใครอยู่อ่ะมีแต่หมา
เข้าไปได้อยู่ฮะ
บ่
ยกมาเรื่อยไม้พกได้
สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ ผมได้มีโอกาส ผ่านมาแถวแถว เขตอำเภอบ้านแพงนะครับก็เลย แวะไปเล่นกับเพื่อน อยู่หน้างานนะครับ ติดต่อมาว่าอยู่แถวบ้านเทพนิมิตรนะครับก็เลยแวะ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ ว่าจะแวะกินข้าวเที่ยงที่นี่นะครับอยู่แถวแถวภูลังกานะครับแถวนี้ ก็มาดูหน้างานด้วย เขาทำกันยังไงนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณบ่อดินนะครับกว้างมากนะครับบ่อลูกรังบ่อดิน อยู่แถวแถวตีนภูลังกานะครับ แถวบ้านเทพ บ้านหนองโซนนะครับแถวแถวนี้ ก็บรรยากาศ ก็ดีนะครับ เย็นสบาย เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวกันที่นี่แหละครับวันนี้กินข้าวเที่ยงที่นี่นะครับ ก็จะ ช่วยแกวิ่งไปด้วย ไม่เยอะนะครับงานแกไม่เยอะ ก็พอดีผ่านมาก็เลยแวะ เล่นด้วยนะครับ
อืม มาแล้ว
ครับตอนเย็น
เมื่อห้องน้ำอยู่ไสเราอยู่
แกก็บอกอย่าเพิ่งกลับนะครับแวะไปที่บ้าน
เราไปนั่นเราไปหาแคมหาคาพ่อกลับ
ไปเล่นที่บ้านด้วยนะครับกินข้าวเย็นที่นั่นด้วย นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่อู่นะครับ นี่คืออู่ที่บ้านนะครับตอนตัดมาเลยนะครับตัดมาเลย กับบรรยากาศหลังบ้านนะครับ ก็จะมีสระน้ำไว้เลี้ยงปลานะบ่อน้ำไว้เลี้ยงปลา ก็จะมีปลาดุกปลา นิล หลายๆปลานะครับรวมกันเลี้ยงไว้กินนะครับไม่ได้ขายหรอก เพราะว่าคนงานแกเยอะลูกน้องเยอะ ก็ ที่เห็นข้างหน้านั้นเป็นที่นาของแกนะครับ ประมาณสัก ไร่ถึง2 ไร่นี่มั้ง แกปลูกข้าวไว้กิน เราจะดูบรรยากาศโดยรอบนะครับเข้าไปที่อู่ พอเลิกงานแล้วคนงานเขาทำอะไรกันมั่งนะครับ บางคนก็อัดจระบี บางคนก็เช็คโน่นเช็คนี่นะครับ เตรียมรถไว้สำหรับงานวันต่อไปนะครับ นี่บริเวณภายในอู่รถนะครับ อู่จอดรถของเสี่ยโก๊ะนะครับ เสี่ยโก๊ะบ้านหนองซน แล้วก็มีรถมาวิ่งร่วมด้วยนะครับ จากคำแม่นาง จาก โอ้ หลายที่นะครับ มาวิ่งร่วมกับแกนะครับ จะไปดูด้านใน เขาทำอะไรกันกินนะครับ ก็จะกินข้าวเย็นที่นี่นะครับ กินข้าวเย็นที่นี่ก่อนกลับนะครับ ดูเขาเคลียร์เที่ยวดินเที่ยวอะไรกันก่อนนะครับ มึงสิไปเผาวะ บักลอย บักลอยน้าน้อยดิ
โอ้ บัวลอยดิ
เออ
โอ้ย
เรียนครับ บัวลอยหลายจะได้ตัดผม
จะได้ตัดผม
ได้จักร้อยแล้วครับ
กูกินเหล้าเมาแล้วจังได๋วะ ไป กูสิตัดผมให้ว่าซั่น ตัดแล้วก็หัว ตัดแล้วก็หัว ก็หัวหยังก็รอบักกันนี่วะ
ว่าเอาลูกเขามา เอาเมือจักขวดแม่ไปบัดพ่อตัวกิน
เงินเนี่ยก็จ่ายแต่ผู้จ่ายได้อเดี๋ยวนี้ ผู้นั่งเฝ้าอยู่ก็บ่จ่ายให้เด็กเกลือเงิน จะแม่นซาดเฒ่าแก่
ผมมาทีหลังก็ได้รวดนี่สามใบเลย
เท่าไหร่ฮะ สามใบพุ้นน่ะ
เออ พากันลอยเรื่องนี้จากกันเบิ่งดูนะ สิบอกว่าเลิกเด้อนะ
บ่ได้ลอย ก็นึกว่าเฒ่าแก่เจ้ารู้บอกแล้วเนาะ
ปานหมาเนาะ
แล่นไปแล้ว
ก็ยังบอกว่าอีกเที่ยวนึง ซื้ออีกมื้อกี่อีกเที่ยวนึง
จักสิอยู่ไส
ก็นึกว่าสังเกต สังเกตแต่หีเนาะ
โอ้ย เออ ไปจุดไปว่าพันเทพน่ะ สิกลับขึ้นมาก็บ่แม่นแล้วว่า
ไปแล้วเบิ่งให้